สวัสดีครับพี่ๆ <coughs> นะฮะมาดู perfect shot ใน <laughs> นะครับ เรียกว่า perfect shot ยิงนะฮะขั้นสุดของ RED_2 นะครับจาก logic นะครับ จาก logic นังว่านะครับ เราจะทำการเปิดนะครับ เปิด short เปิด long นะครับตรงนี้นะครับระบบมันจะเปิดทั้ง short ทั้ง long ครับชึบเปิดมาสองเส้นชึบนะฮะแล้วก็เปิด TPSL นะครับฟึบ ปึ๊บ นะครับนี่ SL TP ปึ๊บ นะครับTP TP อยู่ตรงนี้นะครับ ชึบชึบTP อยู่นี้นะครับจริงๆเส้นยาวๆนะจริงๆผมย่อให้ดูนะครับ ทีนี้เมื่อมันเลือกเทรนนะครับ มันเลือกเทรนนะครับ มันก็ดึงทั้ง short ทั้ง long ลงมานะครับ พอโดน นะครับ โดนจุดที่เป็น SL นะครับ ที่เราตั้งไว้นะครับ ฝั่ง buy นะครับ ก็ต้องหยุด นะครับแบบนี้ buy หยุดนะครับ ฝั่ง buy ลงมาก็หยุดทำงานนะครับ <coughs> นะฮะ ส่วน sell นะครับ ที่ลากลงมานะครับ ก็ยังลากต่อไป นะฮะแต่จุดสำคัญกับตรงนี้นะครับ เมื่อฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ โดน SL นะครับ มันจะมี หนึ่งไม้ที่เปิดออกมานะครับ ให้อยู่กับฝั่ง ที่ ได้เปรียบอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นฝั่ง short นะครับ แล้วก็ตั้ง TP นะครับ short ก็วิ่งมาไหลตึ๊ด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 แล้วก็จบโชว์ นะครับมันจบจากตรงนี้นะครับมาถึงตรงนี้นะครับ ไม้นี้เนี่ยเพื่อต้องการกันกำไรกลับคืนมาที่โดน SL ของฝั่ง buy เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นประโยชน์ของมันไหม นะครับปึ๊บนะครับ พอเป็นดังว่าเท่ากับว่าตอนนี้นะครับ เรา มีฝั่ง short เหลืออยู่หนึ่งอันนะครับ เหลืออยู่หนึ่งอันนะครับ โดย TP นะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ TP ตรงนี้1,500 จุด นะครับ1,500 เหรียญ1,500 เหรียญนะครับ ก็ พอถึงเวลานะครับ มันวิ่งมาชื่อ นะครับperfect shot จริงๆนะครับพอแตะปึ๊บนะครับทำการขาย นะครับ ขายตอนนี้ขายนะฮะ ขาย แล้วก็เริ่มวงจรใหม่นะครับ มี short และ long นะครับ แล้วก็มี SL ฝั่ง short นะครับ แล้วก็มีไม้ที่สองperfect ไม้ที่สอง perfect นะครับไม้ที่สองทำกำไรเรียบร้อย นะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่หนึ่งไม้คือไม้ L นะครับ ไม้ buy นั่นเองนะครับ ไม้ long เห็นไหม นะครับ perfect short จริงๆนะครับ ไม่มีใครสามารถซื้อได้จากตรงนี้นะครับ ผมก็ต้องยอมรับว่า เออไอ้วิธีคิดแบบนี้นะครับ มันทำแบบนี้ได้ นะครับ ทีนี้พอเหลือไม้เดียวปุ๊บมันก็กำไรนะครับมันกำลังไล่ไปเรื่อยๆเห็นไหม นะครับ มันกำลังไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ไล่ไปนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ มันถ้ามัน TP ตรงนี้เมื่อไหร่ นะครับมัน TP ตรงนี้เมื่อไหร่นะครับ สิ่งที่มันจะทำนะครับ มันก็คือจะเปิดออเดอร์ขึ้นมาอีกนะครับ จะเปิดออเดอร์ขึ้นมาอีกนะครับ เปิดมาอีก เหมือนเดิมเลยนะครับshort และ long พร้อมกัน นะครับ แล้วก็มี TPSL นะครับ เห็นไหมนะครับ ผมต้องยอมรับว่าพอร์ตนี้ perfect มากนะครับ ไร้ที่ติ <laughs> แต่ต้องบอกนี้ว่ามันไร้ที่ตินะครับ ไม่มีอะไรตรงไหนจะมาติเลย เพราะว่ามันสามารถปิดได้อ่ะโอเคดันจะปิดดีละ นะครับ แทบจะแบบ เฮ้ย มันได้แบบนี้เลยเหรอ <laughs> นะครับถึงไหมแปะไหมหนึ่งสองสามปึ๊บเอ้าถึงไหม <laughs> ถึงหน่อยสิเอ้า ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ลุ้นลุ้นลุ้น นะครับลุ้นนะครับถ้าแปะปุ๊บมันจะ TP แล้วมันก็ ชุดนี้นะครับ มันก็จะกำไรเร็วนะครับ จากที่ชุดเนี้ยกำไรช้าหน่อย นะครับเดี๋ยวดูกันนะฮะ ไหวไหมอีกนิดนึง อีกนิดนึง ปึ๊บเรียบร้อยนะครับเห็นไหมนะครับ ก็มีการเปิดนะครับ เปิด buy sell ขึ้นมา support ระบบนะครับ หมายความว่าไง หมายความว่าจากตรงนี้นะครับฟื้นทวิ่งไปนะครับ ฝั่ง short จะโดน SL นะครับ short จะโดน SL นะครับ SL ฝั่ง short นะ นะครับ แล้วมันจะเปิด long ขึ้นมาตรงนี้ทันทีเลย นะครับ เพื่อ run ไม้ที่สองไปต่อ นะครับ แต่ถ้าสมมติมันไหลลงมาครับนะฮะ ตั้งแต่ฝั่งนี้ปึ๊บมันครับ มันจะเป็น SL ของฝั่ง buy นะครับ แล้วมันจะเปิด short ขึ้นมาทันทีตรงนี้ นะครับ อีกหนึ่งไม้นะครับ เพื่อ cover ในส่วนที่มันขาดทุน นะครับ แล้ว TP มันก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับTP ฝั่งบนเอาลองก็สูงขึ้นไปนิดนึงครับ มองไม่เห็น พอดีว่าเปิดหน้าจอแบบนี้มันไอ้นี่ไม่ได้นะครับ แต่ให้เห็นว่าเฮ้ยเนี่ย perfect short นะครับนี่คือสิ่งที่เราคำนวณนะครับ ไม่มี indicator เลยนะครับ มีแต่หลักการคณิตศาสตร์ล้วนๆเลยนะครับ อยู่ในห้อง RED_2 นะครับเพราะฉะนั้นใครเข้ามาที่ RED_2 นะครับผมไม่มี indicator ให้นะครับ มีแต่ เราช่วยกันพัฒนานะฮะ จะมีแต่ ช่วยพัฒนานะครับ พัฒนาระบบเทรดนะครับ เราก็จะได้ระบบเนี้ย เอามาใช้กันในกลุ่ม นะครับเห็นไหม perfect short สองเที่ยวเลยนะครับ ได้ perfect short เที่ยวรู้สึกว่าโอเค เยี่ยมเลยนะครับถลายลงมาอีกนะครับ มันก็ จะขายฝั่ง long นะครับ แล้วเปิด short เพิ่ม นะครับ เป็น double short นะครับเพราะฉะนั้น short นี้เป็น short ที่แบบ สุดยอด นะครับนี่คือ RED_2 นะครับนี่คือ RED_2 นะครับแต่พี่ท่านไหนสนใจนะครับ ก็ สามารถ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้เราก็ยังเรียนกันอยู่นะครับ ยังทำกันอยู่นะครับ ตัวนี้ยังไม่ใช่ ตัวที่ ดีที่สุดของเรานะครับดีที่สุดของเราก็จะโดนพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่มีพวกพี่ๆนะครับ จะได้เรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะครับทุกครั้งผมทำบอทขึ้นมาให้พี่ๆใช้นะครับ แต่ครั้งนี้จะเป็นการร่วมมือกัน นะครับ ระหว่างพี่กับผมนะครับเออระหว่างพี่ๆกับผมนะฮะจะทำบอทให้มาชนะ Forex กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทองคำนะครับบิตคอย Ethereum นะฮะน่าสนใจไหม นะครับ นี่เป็นโมเดล3แล้วนะ นี่เป็นโมเดล3นะครับ นะครับเดี๋ยวผมอาจจะไปกลับไปแก้โมเดล2เองนิดนึงนะครับ ตัวโมเดล2เองก็น่าใช้นะครับนะฮะโมเดล3เองก็ตอนนี้ก็ perfect นะครับใน Bitcoin นะครับโอเคครับพี่ๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ให้ดูตัวระบบใหม่นะ ระบบนี้ไม่มี indicator ครับนะฮะมีแต่ logic ที่เขียนลงไปล้วนๆเลย นะครับโอเคครับพี่ๆประมาณนี้ครับ